โอเค ตอนนี้เราวิ่งมาประมาณ ห้า กิโลแล้ววิวสวยเนาะ
ค่ะ สวยมากวิวสวยมากจริงๆ
โอ้ อยากจะให้ดูภูเขาลูกนั้นนะคะเต็มไปด้วยเมฆหมอก
อืม ใช่ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆแต่แบบกำลังดี
เอ๊ะ เรามางานวิ่งทีไรฝนตกทุกทีเลย
ใช่ ก็หน้าฝนนะ
เกือบ สอง กิโลแล้วนะคะ ก็เป็นจุดให้น้ำจุดแรก ทางตอนนี้คือค่อนข้างที่จะแฉะ เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือเส้นทางก็จะเป็นดินโคลน แต่ว่าอากาศดีแล้วก็วิวสวยมากเลย เพราะว่ามีภูเขาแล้วก็ ต้นไม้เยอะเลย ฮัลโหล เป็นไงบ้างคะสนามนี้คะพี่แมวคะ
โอ้โหนึกว่าวิ่ง trail แค่ลำบากช่วงแรกช่วงแรกครับ ก็ สนุกดีโชคดีฝนไม่ตกเมื่อคืน
โอ้โห ใช้รองเท้ารุ่นนี้เลยแกงมิซูโน่นะคะ
รุ่นนี้เลย
ใส่แล้วจะวิ่งเร็วแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ speed เยอะมากเลยไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลยเบามาก
ไม่เหนื่อยเลย
เบามาก
โอเค สู้ๆนะคะ
ครับผม
มาคุยกับน้องหน่อย น้องชื่ออะไรคะ ปีใหม่อะคะ วันนี้ปีใหม่วิ่งกี่โลเอ่ย
สิบสองโลค่ะ
อ่ะทำไมถึงชวนน้องมางานวิ่งคะ น้องชอบวิ่งค่ะ ก็สำหรับงานนี้นะคะ The Artnimal Run นะคะ ก็เป็นการจัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์นะคะ ก็เราจะเห็นพี่ๆนักข่าวกีฬามากันเยอะมากสำหรับงานนี้ แล้วก็ งานนี้เนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งเขาก็สมทบทุนเนาะซื้ออุปกรณ์ศิลปะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็นำไปให้บริจาคสัตว์ป่าที่อยู่บริเวณเขาใหญ่ โอเค ตอนนี้เราวิ่งมาประมาณ ห้า กิโลแล้ววิวสวยเนาะ
ค่ะ สวยมากวิวสวยมากจริงๆ
โอ้ อยากจะให้ดูภูเขาลูกนั้นนะคะเต็มไปด้วยเมฆหมอก
อื ม ใช่ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆแต่แบบกำลังดี
เอ๊ะ เรามางานวิ่งทีไรฝนตกทุกทีเลย
ใช่ ก็หน้าฝนนะ ก็บรรยากาศตอนนี้นะคะ สวยมากเป็นแบบว่าเวลาหกโมงเช้าแล้วแต่ว่าข้างหลังเนี่ยยังแบบมืดเป็นมืดหมอกหมดเลยนะไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็รอบข้างก็จะเป็นแบบว่า ไร่
และข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังไร่ต่างๆ
กล้วยไหมกล้วยไหม
เออมันแบบสวยอะธรรมชาติดี
ไม่ได้กินข้าวเช้าไหมเหรอ
ใช่ถ้า
กล้วยได้ไหม
ถ้าเราหิวก็แบบว่า แอบเก็บมีแก้วมังกรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ใช่ใช่ผลไม้เยอะมาก
จะดีเหรอ อืม
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวก็ไปวิ่งต่ออีกเกือบครึ่งทางแล้วเนาะเออ
อีกครึ่งทางอีกครึ่งทาง
ทำไมฝนมันตกหนักขึ้นเรื่อยๆล่ะ
เราต้องรีบวิ่งแล้วล่ะไป
<laughs> เหรอ เหรอ
หนีฝนกันเถอะ
โอเค
วิ่งจบแล้วค่ะ
เอ
เหรียญน่ารักมากงานนี้ เป็นไงบ้าง
เห็นน่ารักเออแล้วก็งานจริงๆสนุกนะ
ค่ะ
แล้วมีแบบว่าหลายบรรยากาศนะมีทั้งแบบว่าแอบ trail แล้วก็เป็นถนนแล้วก็ฝนตก
ที่สำคัญเนี่ยเขาจัดแบบ New Normal นะคะ ก็คืองานวิ่งรูปแบบใหม่เนี่ยก็คือว่ามีถุงแจกแล้วก็กลับบ้านเป็นถุงแบบนี้นะคะเราก็ไม่ต้องกินในงานอย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าเรื่องของน้ำค่ะ
อืม ใช่ อืม
คือปกติแล้วอย่างที่เราบอกนะว่างานวิ่งวิ่งเนี่ยเขาจะแจกเป็นแก้วน้ำแต่ว่างานนี้เนี่ยเป็นขวดน้ำสิง
ใช่ อืมเป็นขวดน้ำแบบขวดเล็กแล้วก็จะพกไปคือแบบว่าถือไปสักพักหนึ่งก็ได้หรือว่าจะกินแล้วทิ้งแล้วก็เอาใหม่ก็ใช่ขวดเล็กพอดี
อ่า เป็นขวดเล็กพอดีพอดี และนี่ก็คืองานวิ่งนะคะในปี สองพันยี่สิบ ที่จัดแบบ New Normal นะคะ กับงาน The Artnimal Run สองพันยี่สิบ ค่ะ